ไคโดโดนการโจมตีที่เหนือการคาดคิดจนร้องเสียงหลงครับและในตอนนี้ครับระดับแม่ทัพของศัตรูอีก2คนก็โดนโค่นล้มไปเป็นที่เรียบร้อยอีกแล้วด้วยเช่นกันครับศึกสุดท้ายนั้นก็ใกล้ตัดสินเต็มทีครับ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับผมคลิปนี้ครับเราจะทำการอัปเดตด่วนครับสำหรับมังงะวันพีซตอนที่ 1026 ครับแหมเรียกว่าใครหลายคนน่าจะคิดถึงแล้วก็รอคอยตอนนี้กันอยู่นะครับเพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยวันพีชงดนะครับก็หายกันไปทั้งสัปดาห์เลยนะครับมาติดตามกันเลยครับว่าตอนนี้มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างครับโดยชื่ออย่างเป็นทางการตอนนี้นะครับก็จะมีชื่อตอนว่าศึกตัดสินครับเริ่มต้นมาตอนนี้ครับก็โฟกัสอยู่ที่การต่อสู้บนดาดฟ้าเลยครับไคโดได้ทำการโจมตีนะครับใช้ท่าโบโลเบตนะครับโจมตีใส่โมโนสุเกะเลยนะครับโมโนสุเกะเองก็ตกใจครับรีบหลบเลยนะครับหลบเกือบจะไม่ทันนะ <laughs> อยู่ดีๆก็โจมตีมาซะอย่างนั้นนะโมโนสุเกะก็มีการตอบโต้บ้างครับนี่ครับสิ่งที่ผมคาดหวังนะครับโมโนสุเกะโจมตีไคโดด้วยการกัดไคโดแม่งซะเลยนะผม เป็นการโจมตีที่ธรรมดาแต่เหนือความคาดหมายนะครับไม่ใช้พลังอะไรนะกัดแม่งเลยนะแต่การกัดครั้งนี้เนี่ยก็สร้าง damage ใส่ไคโดได้ซะด้วยครับไคโดเองก็ร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดครับมีการตัดไปที่ทางด้านอื่นเหมือนกันครับอินุอาราชิกับเนโกะมาโบชิครับตอนนี้เนี่ยสูญเสียร่างซูลองครับเพราะว่ามีเมฆปกคลุมดวงจันทร์นะผมแหมกำลังเข้าด้ายเข้าเข็มนะต้องสูญเสียพลังสุดยอดของพวกเขาไปซะแล้วนะครับแล้วก็ตัดมาที่การต่อสู้ของไคโดและลูฟี่อีกครั้งหนึ่งครับลูฟี่และไคโดมีการโจมตีใส่กันครับก็เป็นการปะทะกันของฮาคิราชันครับและฉากนี้ก็ถือว่าเด็ดมากนะครับเพราะว่ามันเป็นการโจมตีของฮาคิราชันระดับสูงครับการโจมตีของพวกเขาทั้งคู่เนี่ยไม่ได้สัมผัสกันเลยครับและมันก็รุนแรงมากครับจนถึงขนาดที่ว่าท้องฟ้าเนี่ยแยกออกจากกันเป็น2ส่วนครับลูฟี่เราในที่สุดก็มาถึงจุดนี้แล้วนะครับการโจมตีที่ไม่ได้สัมผัสศัตรูนะครับจนถึงขนาดที่ว่าทำให้ท้องฟ้าแยกออกจากกันนี่มันเป็นแบบโอ้โหฉากที่เด็ดมากนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็เคยเห็นการโจมตีที่มันทำให้ท้องฟ้าแยกจากกันได้นะถูกไหมครับในตอนที่หนวดขาวปะทะกับแชงค์เงี้ยครับหรือตอนที่บิ๊กมัมนะครับปะทะกับไคโดนะครับน่าจะเป็นการบอกใบ้แล้วก็สื่อให้เห็นครับว่าสเกลพลังของลูฟี่ณเวลานี้ครับคงมาอยู่ในระดับที่มันใกล้เคียงกับจักรพรรดิพอฟัดพอเหวี่ยงกับจักรพรรดิแบบเต็มที่แล้วครับและด้วยการที่ท้องฟ้าแยกออกจากกันเนี่ยครับมันทำให้ได้เห็นพระจันทร์เต็มดวงอีกครั้งหนึ่งครับอินุอาราชิกับเนโกะมาโบชิก็สามารถใช้ร่างซูลองต่อสู้ได้เหมือนเดิมครับนั่นเป็นเหตุที่ทำให้พวกเขาเนี่ยสามารถที่จะเอาชนะแจ็คแล้วก็เอาชนะไปลอสไปโลได้ครับแหมอย่างพีคนะครับแล้วก็เป็นการจบตอนนี้อะไรกันไปครับมาพูดคุยช่วงท้ายคลิปกันหน่อยครับที่รู้สึกเซอร์ไพรส์เลยก็คือมันมีการตัดสินผลที่ไวเหมือนกันครับในการต่อสู้นะผมรู้สึกว่ามันรู้ผลแล้วก็ตัดสินผลเร็วกว่าที่คิดเหมือนกันนะครับเพราะว่าการต่อสู้ไม่ค่อยจะโฟกัสเท่าไหร่เนอะใช่ไหมแบบตัดไปตัดมาครับโผล่มาอีกทีเนี่ยครับตบเขาซะแล้วนะ แทบจะไม่อยากเชื่อสายตาครับต้องขยี้ตาใส่แว่นดูครับแล้วก็แว่นที่เราใส่ครับได้เราครับว่าเป็นแว่น OPHTUS ครับแว่น OPHTUS ตัวนี้นะครับแว่นกรองแสงงานดีที่จะช่วยกรองแสงสีฟ้าให้คุณสบายตาสุดในตอนที่เราใช้งานคอมพิวเตอร์หรือแม้แต่ตอนใช้มือถือก็ตามทีครับคือจะเป็นที่นิยมมากในหมู่สตรีมเมอร์ครับหรือแม้แต่ในแวดวงของอีสปอร์ตนั่นเองครับเพราะดีไซน์ของแว่นตัวนี้เนี่ยขาแว่นนั้นบางที่สุดในโลกสามารถใช้ใส่พร้อมกับหูฟังได้เลย ยอมรับเลยครับว่าแว่นนี้บางจริงอะไรจริงใส่สบายมากครับเลน Retina X Amber นี้จะมีสารเคลือบสีเหลืองอ่อนๆนะครับสามารถทำให้เรามองเห็นภาพคมชัดมากขึ้นและทำให้เรามีความสบายตามากขึ้นตามตัวอย่างที่เราเห็นในภาพนี้เลยครับสามารถสั่งซื้อได้ที่เพจ Facebook ของ OPHTUS ครับพร้อมกับใช้โค้ด KOMNA ในการรับส่วนลด100 บาทได้อีกด้วยนะครับก็ถ้าใครสนใจแว่น OPHTUS นะครับอย่าลืมทักไปที่เพจแว่น OPHTUS นะครับผม เราก็มักจะ tie-in กันดื้อๆแบบนี้เลยครับโดนเซลเป็นประจำนะช่วงหลังนะสำหรับคู่อินุอาราชิกับแจ็คอะคือเบื้องต้นน่ะผมรู้สึกว่าไอ้ตัวแจ็คมันน่าจะได้เปรียบอินุอาราชิใช่ไหมแต่ว่าไปไปมามาเว้ยกลายเป็นอินุอาราชินะครับสามารถล้างแค้นแจ็คได้เว้ย ไอ้คู่อินุอาราชิกับคู่แจ็คอะรู้ผลเร็วผมจะไม่แปลกใจครับเพราะว่ามันช้ำด้วยกันทั้งคู่ครับถ้ามันจะสู้กันไปสู้กันมาแล้วมีใครล้มไปอ่ะก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้อยู่แล้วนะอยู่แค่ว่าใครจะชนะนะครับแต่ว่าคู่เนโกะกับเปโรเปโรรู้สึกว่ามันรู้ผลไวนะครับก็เลยรู้สึกตกใจนิดนึงเซอร์ไพรส์เล็กน้อยถึงปานกลางครับเพราะว่ารู้สึกเหมือนโดนตัดบทยังไงไม่รู้นะ เพราะว่าการต่อสู้ไม่ค่อยจะขยี้นะใช่ไหมไม่ค่อยมีการมาขยี้ไม่ค่อยมีการมาบิ้วคู่นี้กันสักเท่าไหร่นะครับไปไปมาๆครับตัดมาอีกทีนี่คือรู้ผลกันซะแล้วนะครับแต่ก็เป็นผลลัพธ์ที่ใครหลายคนคงพอใจอยู่แล้วครับกับการที่เนโกะบาโบชิเนี่ยได้รับชัยชนะครับเป็นการที่เนโกะบาโบชิเนี่ยล้างแค้นให้กับเพโดลูกน้องของเขาครับตัวเปโรเปโลเองครับก่อนหน้านี้ก็เจอศึกหนักมาเหมือนกันแหละนะครับถึงแม้ว่าจะเอาชนะแครอทและวันด้าได้ครับแต่ก็คงเหนื่อยเอาเรื่องนะเพราะว่าต้องเผชิญหน้ากับแครอทและวันด้าในร่างซูลองมาก่อนนี้นะพอเห็นเปโรเปโลแล้วแจ็คที่พอตัดไปตัดมาอีกทีนึงแล้วรู้ผลเลยก็ชวนให้นึกต่อไปครับว่าแล้วคู่คิงกับควีนล่ะนะครับที่ก่อนหน้านี้เนี่ยคิงกับควีนเองก็สู้กับมาโก้มาอย่างหนักหนาสาหัสนะ มันจะได้รู้ผลเร็วแบบนี้กับเขาหรือเปล่านะครับพอคู่ต่อสู้ของคิงก็คือโซโลครับซึ่งโซโลเองนี่มันก็เจ็บหนักนะครับกระดูกหักหลายต่อหลายข้อนนะครับอย่างที่ผมเคยบอกไว้ก่อนหน้านี้ครับถ้ามันจะเป็นผลดีต่อโซโลเนี่ยโซโลต้องต่อสู้ระยะสั้นแล้วก็รีบจบรีบปิดศึกให้เร็วนะครับเพราะว่าไอฤทธิ์ยาของโซโลเนี่ยมันอยู่ได้ไม่นานนะถ้ามากันในทิศทางนี้ครับก็มีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันนะครับที่การต่อสู้ของโซโลคิงซันจิควีนอะไรอย่างนี้ครับอาจจะมีการโชว์ท่าเด็ดๆให้เราเห็นนะครับแล้วก็จะได้มีการตัดสินผลกันในเร็ววันนี้ครับเพราะดูครับโอ้โหพวกตัวดับแม่ทัพก็ค่อยๆล้มค่อยๆล้มอะไรกันไปนะแจ็คฟื้นขึ้นมาเดี๋ยวก็ล้มไปแล้วครับไปลอสไปโลนะตอนแรกนึกว่าจะยืนนานกว่านี้ด้วยซ้ำนะ นี่ล้มไปแล้วเหมือนกันนะครับคิวต่อไปก็เป็นเจ้าคิงเจ้าควีนนี่แหละนะครับคือเราพอจะเข้าใจสไตล์การต่อสู้นะครับก่อนที่ไคโดจะถูกน็อกเอาท์อ่ะไอ้เจ้าคิงและเจ้าควีนเนี่ยคือยังไงแล้วระดับลูกน้องอ่ะไอ้คิงไอ้ควีนเนี่ยมันยังไงมันก็ต้องถูกน็อกเอาท์ถูกโค่นล้มก่อนที่ทางด้านไคโดเนี่ยจะรู้ผลอยู่แล้วเนอะถูกไหมนะครับก็มองภาพรวมไปถึงการต่อสู้ของโซโลและซันจิสั้นๆนะครับมาต่อกันที่การต่อสู้ของลูฟี่และไคโดครับรวมถึงมีโมโมร่วมด้วยครับในข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยในอัปเดตด่วนครั้งนี้เนี่ยเราจะยังไม่ได้เห็นยามาโตะมีบทนะครับแต่ก็ยังไงร่วมสู้ด้วยอยู่แล้วนะ ฮาโมโนสุเกะตรงที่แหมจะตอบโต้เขาทั้งทีนะครับพลังรู้สึกจะยังคงใช้ได้ไม่คล่องใช้ได้ไม่ค่อยเป็นนะครับผม หลบการโจมตีไคโดได้แบบฉิวเฉียดนะครับแล้วก็โต้ตอบเขาด้วยการกัดเขาเว้งซะเลยนะโอ้โมโนสุเกะนะครับจะน่ารักอะไรขนาดนั้นนะถ้าสถานการณ์เป็นอย่างนี้นะโมโมโนสุเกะเองถึงแม้ว่าจะสู้ไม่ค่อยได้สู้แบบเงอะๆงะๆนะครับตัวโมโมเองอ่ะยังไงก็ร่วมสู้กับไคโดพร้อมกับลูฟี่และยามาโตะอยู่แล้วไงครับก็มาลุ้นกันแล้วกันนะครับว่าจะทำอะไรได้มากสักแค่ไหนนะแค่กัดไคโดแล้วทำให้ไคโดลองลั่นจากร้องเสียงหลงได้นี่ผมก็ว่า <laughs> เกินความคาดหวังผมแล้วนะตอนแรกก็เดาๆไปว่าถ้าโมโมมันจะมีการโจมตีไคโดได้ก็คงแบบไม่ได้เจ็บไม่ได้คันนะครับแต่พอมันเป็นพลังร่างมังกรนะครับโจมตีมันก็พอมีผลบ้างครับไม่มากก็น้อยนะก็ยังพอเป็นกำลังรบได้อยู่นะครับถึงแม้ว่าจะคาดหวังอะไรได้ไม่มากนะโอเคครับแล้วทั้งหมดนี้เนี่ยก็เป็นการอัปเดตด่วนครับสำหรับมังงะวันพีซตอนที่ 1026 ครับร่างใหม่ของลูฟี่ยังไม่ได้มีการใช้ให้เราเห็นนะ รอลุ้นกันต่อไปแล้วกันนะครับตามติดสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับว่าเกียร์4ร่างใหม่จะออกมาหรือว่าเกียร์5จะออกมากันแน่นะขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปนี้ครับดูคลิปนี้เสร็จแล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยครับแล้วเดี๋ยวเราพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรดKOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ